เร่งหาสาเหตุ 323 ตัวอย่างไวรัสมรณะหายปริศนาในออสเตรเลีย หายได้ยังไงกันเรามาฟังไปพร้อมๆกันเลยค่ะ รัฐบาลออสเตรเลียนะคะ ออกคำสั่งให้หน่วยงานด้านสาธารณสุขของรัฐควีนสแลนด์ดำเนินการสอบสวนเหตุการณ์ที่ถูกเรียกว่าเป็นการละเมิดมาตรการความปลอดภัยทางชีวภาพครั้งใหญ่ หลังจากเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมาทางรัฐควีนสแลนด์นะคะ ได้ออกมาเปิดเผยว่าหลอดบรรจุไวรัสชนิดร้ายแรงจำนวน 323 หลอด หายไปจากห้องปฏิบัติการไวรัสวิทยาของหน่วยงานด้านสาธารณสุข ออสเตรเลียประกาศตัวอย่างไวรัสอันตราย 323 หลอดสูญหายจากห้องปฏิบัติการในรัฐควีนสแลนด์ ตัวอย่างไวรัสที่หายไปในครั้งนี้ได้แก่ไวรัสเฮนดรานะคะ ซึ่งเคยพบการแพร่ระบาดในม้า และสามารถแพร่จากสัตว์สู่คนทำให้เกิดอาการป่วยรุนแรงและอาจถึงขั้นเสียชีวิตนะคะจำนวนเกือบ 100 ตัวอย่าง มีอัตราการเสียชีวิตประมาณ 57% นะคะ โดยไวรัสเนี้ยถูกพบครั้งแรกในปีพุทธศักราช 2537 หลังเกิดการระบาดในม้าแข่ง 21 ตัว และมนุษย์อีก 2 คนนะคะ โดยข้อมูลจาก WHO ระบุว่าไวรัสชนิดนี้มีต้นกำเนิดมาจากค้างคาวผลไม้ค่ะ ไวรัสอีกตัวหนึ่งก็คือลิซ่าไวรัสนะคะ ลักษณะคล้ายไวรัสพิษสุนัขบ้า และเป็นอันตรายถึงชีวิตจำนวน 223 ตัวอย่าง เป็นเชื้อไวรัสที่ทำให้เกิดโรคพิษสุนัขบ้า และสามารถติดต่อได้ทั้งคนและสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนม ในแต่ละปีนะคะ มีคนเสียชีวิตจากเชื้อไวรัสชนิดนี้ประมาณ 59,000 คนต่อปี และฮานตาไวรัสนะคะ ซึ่งสามารถแพร่จากสัตว์สู่คนจำนวน 2 ตัวอย่างนะคะ เป็นเชื้อไวรัสที่สามารถแพร่จากสัตว์สู่คนได้ มีต้นกำเนิดในหนู เมื่อมนุษย์ติดเชื้อจะก่อให้เกิดโรคปอดอักเสบจากเชื้อไวรัสฮานตา ซึ่งอาการมักจะมีไข้หนาวสั่นคลื่นไส้ท้องเสียและมีของเหลวอยู่ในปอด ไวรัสชนิดนี้มีอัตราการเสียชีวิตอยู่ที่ 38% ล่าสุดนะคะ รัฐบาลควีนสแลนด์ได้ดำเนินการสอบสวนเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแล้ว แต่ยังไม่ทราบว่าตัวอย่างเชื้อไวรัสที่หายไปนั้นถูกขโมย หรือถูกทำลายแล้วหรือไม่ และไม่พบหลักฐานว่าเกิดความเสี่ยงหรืออันตรายต่อประชาชน โดยเจ้าหน้าที่กล่าวว่าเชื้อไวรัสที่อันตรายเหล่านี้ จะตายอย่างรวดเร็วเมื่ออยู่นอกตู้แช่ และไม่ทำให้เกิดการติดเชื้อค่ะ เพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารและสาระดีๆนะคะ เรื่องราวที่กำลังเป็นกระแสสังคม ฝากกดติดตามช่องห้อยกระแส เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ